และนี่คือลูกชายแห่งชาติลงมือกับไรอัลจากบัณฑิตครับ พร้อมกันหรือยังพร้อมกับปรบมือตามจังหวะกันไปเรื่อยๆครับ
อันนี้ของแม่บางแม่ออนนะคะหนูเขียนไว้ว่าแม่
อะไรแม่
มาลัยออนไลน์ขึ้นแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนในไลฟ์สดนะคะ แม่ๆที่มอบมาให้ด้วยนะคะภาคเหนือนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเจ้า มิสลมใต้ปีกนะคะ ดูหน้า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  ไม่เอาออกนะคะ ไม่เอาออกนะคะ จะรอจนจบเลยนะคะ
หัวใจด้วยนะ
จะไม่เอาออกแม้แต่พวงเดียวนะคะ ลูกบอกว่าทนได้นะคะ
สว่างแล้ว
เหลืออีกแค่2-3เพลง ไม่ใช่เหลืออีก3เพลงสุดท้ายนะคะ ยังทนได้อยู่ เดี๋ยวเข้าสู่พิธีการแป๊บหนึ่งนะคะ น้องตั้มร้องเพลงนะคะ น้องตั้มน้องต่อ น้องซัน น้องทิวมานะคะ วันนี้นะคะ
จ้า เป็นต้นเสียง เป็นต้นเสียง
ปัง ปีกไม่หนักค่ะ ปีกไม่หนักมาลัยอะหนัก <laughs> แต่ลูกบอกทนได้นะคะ ทุกคนไม่ต้อง
ค่ะ
ห่วงนะคะ
ขอให้หนู มีความสุขความเจริญก้าวหน้ามีงานเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็เป็น ที่พึ่งของแม่ๆตลอดไปนะคะ
ปรบมือกับมาด้วย
แม่ก็ขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วย ขอให้หนู เป็นที่รักของแม่ๆตลอดไป เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดทุกอย่าง แม่รักหนูที่สุดในโลก
ขอให้ หนูมีความสุขมากๆนะครับ มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองลูกแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีความสำเร็จ ขอให้หนูประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต แล้วก็ร่ำๆรวยๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง รักหนูที่สุดภูมิใจกับหนูที่สุดนะครับลูก
ครับรักษา ปรบมือให้พระตายครับผม นี่คือผู้ให้กำเนิด นะครับนักร้องมาดูครับ
ครับก็ อยากอวยพรในนามของเพื่อนนะ ก็ขอให้อั้น มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนา ขอให้อั้นเป็นที่รักของทุกคน ไปตลอดและเป็นที่รักของเพื่อนไปตลอด รักอั้นมากๆ
ขอบคุณครับ หนึ่งความรู้สึก
วันเกิดล่วงหน้าของผมนะฮะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนครับที่ support มาตลอดเลยครับตั้งแต่เป็นแชมป์แรกตอนนั้นอายุ 18 ตอนนี้จะ 21 แล้วนะฮะก็ยังอยู่ยังรักกันนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับรักกันเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่แบบนี้นะครับ ตลอดไปผมเองก็ทำหน้าที่ของผม ปีที่ผ่านมาหลายตอนปีอายุ 20 ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยปีนี้เริ่มต้นใหม่ทำให้ดีกว่าเดิมนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะครับอยู่กับผม ตลอดไปรักทุกคนครับ
ปรบมือกับไรอันครับ